สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของป่าน ซึ่งมีอยู่4คน คือพ่อ แม่ น้องสาว และป่าน ฐานะของบ้านป่านไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง พ่อจึงต้องอาศัยน้องชายของพ่ออยู่ก่อน บ้านของอาเป็นตึกแถว2ชั้น มีเครื่องจักรเพราะเป็นโรงงานกลึงเหล็กเส้นขาย ตอนแรกที่ครอบครัวของป่านพักอยู่ชั้นบน ครอบครัวของป่านต้องทำความสะอาดก่อนย้ายเข้าไปอยู่ เพราะแต่เดิมไม่มีใครนอน อานอนกับยายอีกบ้าน ป่านกับแม่จึงขึ้นไปบนห้อง ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของตัวตึก ภายในห้องมีฝุ่นและหยากไย่เต็มไปหมด และสิ่งที่แปลกก็คือ มียันแดงปิดเต็มห้องรอบผนังเลย แม่กับป่านก็ไม่ได้สนใจหรือว่ากลัวอะไร คิดเพียงแต่จะทำความสะอาดเร็วๆ จะได้จัดข้าวจัดของให้เข้าที่ แม่เลยดึงยันทิ้งทั้งหมดและเช็ดถูจนสะอาด พอเรียบร้อย ครอบครัวป่านก็เข้าอยู่ทันที ส่วนพ่อก็ต้องไปทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน อยู่ไปแรกๆก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันแบบสบายดี ผ่านมาสักระยะหนึ่ง แม่ก็เริ่มเจออะไรแปลกๆ เพราะพ่อไปทำงานกว่าจะกลับก็ดึกทุกคืน ส่วนตอนกลางวันก็มีคนทำงานของอาอยู่ด้านล่าง แต่พอตกกลางคืนก็จะเหลืออยู่กันแค่3คนแม่ลูกเท่านั้น มีอยู่คืนหนึ่ง เป็นคืนแรกที่แม่เจอ คืนนั้นแม่นอนรอพ่อกำลังเคลิ้มๆจะหลับ ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นบันไดบ้าน ดังปังปัง แล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง แม่ก็คิดว่าคงเป็นพ่อแน่นอนที่กลับมาถึงบ้านแล้ว แต่รอตั้งนานทำไมไม่เปิดประตูเข้าห้องสักที ทั้งๆที่ข้างนอกก็ไม่มีห้องมากั้นระหว่างบันไดเลย แม่จึงลุกขึ้นมามองลอดทางช่องประตูห้อง ด้านบนเป็นมุ้งลวดจึงสามารถมองทะลุเห็นข้างนอกได้ แม่มองฝ่าความมืดออกไป ก็เงียบกริบไม่มีใครเลย แม่จึงกลับมานอนและคิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากบ้านใกล้เคียงก็ได้ เสียงขึ้นบันไดจะเกิดขึ้นทุกคืน บางทีหนักขึ้นไปอีก ตอนนั้นประมาณ3 ทุ่ม ทุกคนกำลังนอนเล่นนอนคุยกันอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังกวาดบ้านอยู่นอกห้อง ทุกคนเงียบเสียง เปิดประตูห้องออกมาดูทันที ก็ไม่มีวี่แววอะไร ต่างคนต่างเงียบ ตอนนั้นป่านก็เริ่มกลัวๆแต่แม่ก็พูดว่าสงสัยเป็นห้องข้างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเสียงไม่น่าจะมาถึงนี่ เพราะต้องถัดไปอีก2หลังจึงจะมีคนอาศัยอยู่ ส่วนคนเป็นพ่อก็โดนเข้าเหมือนกัน มีอยู่วันหนึ่งตอนที่พ่ออาบน้ำก่อนเข้าห้องนอน พ่อก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งขึ้นบันได เพราะห้องน้ำอยู่ใต้บันได พ่อก็นึกว่าเป็นแม่ จึงออกเสียงเรียกแม่เหรอ แม่เหรอ ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เลยอาบน้ำต่อไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงแบบเดิมอีก คราวนี้พ่อรีบเปิดประตูทันทีก็ไม่เห็นมีใคร เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของป่านทุกคน จนเสียงที่ได้ยินกลายเป็นความเคยชินไปซะแล้ว จริงอยู่ที่ทุกคนเกิดความรู้สึกกลัว แต่พ่อกับแม่ก็พูดว่า เราก็อยู่ส่วนเรา เขาก็อยู่ส่วนเขา เราไม่ได้รบหลู่หรือรบกวนอะไรเขา และที่สำคัญกว่านั้น คือเราไม่มีที่ทางที่จะย้ายไปอยู่ด้วย แต่ก็เกิดเหตุขึ้นอีก คืนนั้นป่านนอนหลับกันแล้ว แต่พ่อกลับนอนผวาไม่หลับ แล้วตาก็ไปมองเจอบางสิ่งบางอย่าง ทางหัวเตียงบนโต๊ะ มันคล้ายกับหัวคนตั้งอยู่ พ่อพยายามมองให้ชัดๆ และมันก็เป็นหัวคนจริงๆ พ่อจึงรีบวิ่งไปเปิดไฟ แล้วหัวคนนั้นมันก็หายไป ทุกคนจึงตื่นกันเพราะแสงไฟ แต่พ่อกลัวทุกคนจะตกใจ เลยบอกว่ายุงมันชุมมากเลย เลยตื่นมาเปิดไฟเพื่อตบยุง คืนต่อมาป่านนั้นก็ได้นอนหลับไปแล้ว แต่ก็มาสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรมาลอยๆอยู่แถวใบหน้า พอลืมตาขึ้นมาภาพที่ป่านเห็นมันน่ากลัวมาก แม้จะมืดขนาดไหน ป่านก็รู้ได้ว่ามันเป็นหัวคน ค่อยๆลอยสูงขึ้นไป ทางหัวเตียงและลอยขึ้น ลอยลง ตอนนั้นป่านกลัวมาก มีเสียงเท่าไหร่ก็ร้องออกไปสุดเสียง ทำให้คนทั้งบ้านนั้นตื่นกันหมด พ่อรีบไปเปิดไฟ ส่วนแม่ก็เข้ามากอดป่านไว้ ซึ่งตอนนั้นป่านตัวเย็นเชียบ พ่อกับแม่ต่างก็ถามป่านว่าป่านเป็นอะไร ป่านจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง พอพ่อฟังจบก็มีสีหน้าวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เดินตรงไปที่โต๊ะหัวเตียง ซึ่งจะมีแจกันดอกไม้ช่อใหญ่ตั้งอยู่ พ่อจับดอกไม้เขย่าแล้วหัวเราะเบาๆ บอกว่าป่านคงตาฝาดไป ป่านรู้ว่าพ่อไม่อยากให้เธอกลัวไปมากกว่านี้ สรุปแล้วคืนนั้นป่านกับน้องก็ได้ขึ้นไปนอนเบียดกันบนเตียง หลังจากนั้นทุกคนก็อยู่กันแบบเดิม ทำเหมือนไม่เห็นไม่ได้ยินอะไร จนกระทั่งแม่มีน้องอีกคนในท้อง คืนนั้นอาเก็บพวกเศษเหล็กกว่าจะเสร็จก็ดึกแล้ว จึงได้อาบน้ำก่อนกลับบ้าน ระหว่างที่อาอาบน้ำก็ได้ยินเสียงคนวิ่งขึ้นวิ่งลงบันได อารีบเปิดประตูออกมาทันที สิ่งที่อาเห็นทำให้ความเย็นของน้ำที่กำลังอาบอยู่นั้นยิ่งเย็นลึกเข้าไปถึงกระดูก สิ่งที่อาเห็นนั่นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อแขนกุด นุ่งผ้าถุงสีม่นๆ ยืนหันหลังอยู่ระหว่างกึ่งกลางของบันได แล้วอยู่ๆร่างนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากเห็นแบบนั้นอาจึงรีบกลับบ้านทันที วันหนึ่ง แม่ป่านไปเยี่ยมญาติ เขาก็เล่าให้ฟังถึงประวัติบ้านที่ครอบครัวของป่านกำลังอยู่ว่า แต่เดิมพื้นที่บริเวณนี้สมัยที่เขายังไม่ได้สร้างเป็นตึกแถว จุดนี้เคยเป็นโรงเลื่อยไม้เก่า มีคนตายเพราะอุบัติเหตุ และคนถูกฆ่าและเอานำมาทิ้งไว้มากมาย แต่ตรงตำแหน่งที่เป็นบ้านของป่าน แต่เดิมเคยเป็นต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเคยมีคนมาผูกคอตาย พอแม่ฟังเขาเล่าจบก็น่าถอดสีทันที แต่ครอบครัวของป่านก็ยังคงอาศัยอยู่บ้านหลังนั้นต่อมาอีกหลายปี จนเวลาผ่านไป พ่อก็มีตำแหน่งการงานที่ดีขึ้น จนขยับขยายซื้อบ้านใหม่ได้ พอแม่คลอดน้องชายคนที่สามครอบครัวของป่านก็ได้ย้ายออกจากบ้านผีสิงมาอยู่บ้านหลังใหม่ พอครอบครัวป่านย้ายออกมาได้ไม่นาน อาก็แต่งงานและจัดชั้นบนของบ้านหลังนั้นให้เป็นเรือนหอ แต่อาก็อยู่ได้ไม่นานก็ต้องเสียชีวิต เพราะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เหลือแต่อาผู้หญิง ซึ่งก็ไม่กล้าอยู่บ้านหลังนั้น อาผู้หญิงเล่าว่าเห็นอาที่ตายไปแล้ว ยังมาเพ่นพ่านอยู่ในบ้าน แต่อาผู้หญิงจึงขายบ้านต่อให้คนอื่น แต่สุดท้ายแล้วบ้านหลังนั้น ก็ไม่มีใครกล้าอยู่จนถึงปัจจุบัน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ